Again through all the pain. It's easy for now, but I, I still feel the same. Yeah, I still feel the same.
สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะ วันนี้นะคะ พี่อ้อยทำแกงคั่วสับปะรดเนาะใส่ปลาเค็มนะคะ แต่พี่อ้อยไม่ได้ทำคลิป <laughs> ตอนนี้หิวหิวข้าวนะคะ มาทานข้าวด้วยกันเนาะ แต่พี่อ้อยทานกับขนมจีนนะคะ พี่อ้อยชอบทานกับขนมจีนเนาะ แกงคั่วส้มสับปะรดนะคะ ใส่ ปลาเค็ม ปลาเค็มจะไม่ได้หั่นชิ้นใหญ่นะคะ อันนี้เป็นปลาเค็มเจเนาะ ก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเล็กๆนะคะ ที่จริงไม่ต้องใส่ก็ได้เนาะ แต่พี่อ้อย ก็อยากใส่ลงไปหน่อย มาดูแกงกัน เพิ่งแกงเสร็จสักพักหนึ่งนี้นะคะ ใส่ใบมะกรูดเยอะเลยใบมะกรูดอ่อนๆเนาะ พอเดี๋ยวพี่อ้อยก็ ตักไปทานเองนะคะ แล้วเดี๋ยวตัว เครื่องแกง อะไรประมาณนั้นเนาะ เดี๋ยวพี่อ้อย อ่าบอกไว้ในในใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อยไปบอกไว้ใต้คลิปนะคะ ว่าพี่อ้อยใช้อะไรบ้างเนาะ อันนี้พี่อ้อยทำเป็นแกงเจนะคะ วันนี้เนาะไม่ใช่มังนะคะ วันนี้ทำเป็นเจ เพราะว่า ตัวเนี้ย เราไม่ได้ใส่ หอมใส่กระเทียมเนาะ ก็เลย ทำเป็นเจ นะคะน่าทานไหม ข้นๆเลยนะคะ จะแกงข้นๆนานๆทานทีนะคะ เพราะว่าเป็นเบาหวานเนาะก็ไม่อยากไม่อยากทานแกงบ่อยนะคะ จะเน้นไปพวกผักผัดผักพวกต้มพวกอะไรนะคะ วันนี้ก็มาทำแกงนะคะ จะสะท้อนเงาเนาะ น่าทานไหมมาทานด้วยกันกับพี่อ้อยเนาะขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบพี่อ้อยก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ทิ้งคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ พี่อ้อย อ่าถ้าใช้เครื่องใหญ่ตอบนะคะ ก็จะตอบอ่าคอมเมนต์ได้เนาะ แต่ถ้าใช้เป็นมือถือเครื่องเล็กๆพี่อ้อยจะไม่ได้ตอบนะคะ จะใส่แค่สติกเกอร์เนาะแล้วก็กลับไปหานะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ อืม ลืมลืมลืมฝากช่องหลานชายด้วยนะคะ ช่องอ่าไฮซีนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ